ลพบุรีครับผม
อืม อ่าดีแล้วลพบุรีลพบุรีเราเคยไปช่วยโรงพยาบาลเหมือนกันนะ ลพบุรี อืมทางลพบุรีนี่ไปช่วยหลายโรงอยู่
เข้ามาเลย
ทางอำเภอสำโรงทางอะไรไม่ใช่ตัวในจังหวัดก็นอกจังหวัดอำเภอต่างๆเราไปช่วย ทางสำโรงบ้างทางไหนบ้างนาลิง
หลวงตามีร้อยดอลลาร์
อืม
ร้อยดอลลาร์
เออนั่นมาอีกแล้วเห็นไหมล่ะอืม เอาให้ดอนเอาไปเร็วๆทั้งเดี๋ยว เงินสดจะตามไม่นานเงินสดจะขึ้น เราก็ได้มหามงคลอย่างยิ่งแล้ว มาเป็นกำลังใจเราอีกด้วยอืมเราได้มหามงคลอย่างยิ่งมาเป็นกำลังใจเราที่อุบายของเราที่คิดเหล่านี้ไม่ผิดว่างั้นนะเนี่ย เราก็พอใจว่าอุบายที่เราทำลงไปนี้เป็นความราบรื่นดีงามทุกอย่างไม่มีที่ต้องติว่างั้น นี่จึงเป็นมหามงคลนะ เราก็ต่อไปนี้จะเดินทั้งสดทั้งอะไรไม่ไม่นานนะ เราคิดไว้ มันก็มีกำหนดมันมีระยะอยู่จะเราฟังทางกรุงเทพนี่บรรดาลูกศิษย์ทางกรุงเทพเวลาเราไปกรุงเทพนี่ทางโน้นก็จะเตรียมนั่นแหละนั่นแหละคิดว่าถ้าพอจากนั้นแล้วก็จะตั้งเป็น เปิดเปิดบัญชีสดละ คิดว่าจะเปิดตอนนั้นละตอนนี้ยังรอไว้ก่อน ให้ดอนเดินต่อไปนี้ให้เดินไปด้วยกันไปหมดเลยหมุนในหมุนนอกประเทศไม่มีอะไรผิดเป็นเครื่องหนุนประเทศไทยทั้งนั้นนี่มหามงคลนั่นเนี่ยสูงสุดที่เห็นด้วยนะ อืม งานเราจึงว่าเปิดได้ทุกด้านเลย เป็นมงคลทั้งนั้นแก่ประเทศชาติของเราไม่มีอะไรเสียหาย คือทั้งออกทั้งข้างเข้าทั้งออกข้างนอกทั้งหนุนข้างใน เออน่าฟังดู ฮะ
กรุงเทพก็เตรียมพร้อมมาแล้วรอหลวงตา
อืมนั่นแหละเตรียมละไม่เตรียมได้หรือเมืองไทยเราทั้งเมืองนี่ ดังทั่วโลกนี่ว่างในเมืองไทยเราอืม เมืองไทยเรามีมาดั้งเดิมที่จึงเรียกว่าดังทั่วโลกอืมมันในเมืองไทยมาดั้งเดิมนี่ ไม่เป็นบ่อยของใครว่าอืม เรากล่าวว่าตอนเนี้ยตอนงานเจ้าบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายรออยู่แล้วว่างั้นเท่าเท่าที่ทราบนะ เนี่ยไปก็มีงานนี้แล้วก็แล้วเงินสดที่มีมาก เปิดตรงนั้นแหละที่นี่นะเปิดเลย เอาเป็นดับแล้วใส่บัญชีปึ๋งเลยเข้านี่แล้วก็ เรียบร้อยเรียบร้อยไปเลย ทีนี้ก็ไปด้วยกันหมดทั้งทองคำทั้งเงินสดทั้ง ทั้งดอลลาร์ทั้งเช็คดอลลาร์ทั้งเงินต่างสกุล เอาหมดเลยทีนี้นะ คือ มันเป็นประโยชน์ทั้งภายนอกภายในไม่มีอะไรผิดหรอกนะ ไม่พูดสูงสุดเรื่อยเห็นอยู่เรื่อยนะ ไม่ไม่ไม่มีอะไรขัดข้องแล้วว่า เพราะไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรื่อง วงของ พระราชามหากษัตริย์วงผู้ใหญ่อะไรเป็นเรื่องอัธยาศัยของเราเองนี่เราทำได้ทั้งนั้นเนาะงั้น คือเป็นอัธยาศัยของเรากับ ประเทศชาติบ้านเมืองกับลูกศิษย์ลูกหา ไม่ได้ไปบีบบังคับใครหรอก เป็นความราบรื่น เห็นด้วยเห็นด้วย ที่เราคิดไว้ไม่ผิดแล้วว่างั้นไม่ผิดเลย ถูกต้องหมดแล้ว เดินได้ทีนี้อะไรอะไรเปิดได้หมดเลยว่างั้น ทีนี้มาเอาอีกแล้วเปิดได้หมดเลยว่า คราวนี้เรียกเรารอก่อน วันนี้เปิดได้หมดเลยว่าเพราะมันเป็นประโยชน์ทั้งในทั้งนอกเลย ไม่มีอะไรขัดข้องภายในก็หนุนภายนอกก็หนุน ไม่เสีย ว่างั้นเอาใช้ได้แล้วอุบายที่เราคิดไว้แล้วเรียกว่าเรียบร้อยแล้วถูกต้องไม่ผิด ไม่มีที่ต้องติแล้วที่ที่เรากำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว ได้มาพูดกันเมื่อวานนี้ องค์รัฐมนตรีมา มาเมื่อวาน มาพูดกันโดยเฉพาะเฉพาะแล้ว กลับเลย เราพูดแต่เพียงแค่นี้ไม่พูดมากกว่านั้น เพราะจะว่าที่เรากำหนดไว้เรียบร้อยอันนี้เรียกว่าราบรื่นไปหมด ยังยังเปิดให้อีกว่าเอาเปิดได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะรอจังหวะนี้ก่อน มันจะเปิดจังหวะที่ เวลาเราไปกรุงเทพนี่นะอืมบรรดาลูกศิษย์ลูกหาให้รวมกันเลยเราจะเปิดตอนนั้นเปิดเป็นสดนะ เปิดอะไรก็จะเปิดตอนนั้นตอนนี้รอไว้ก่อน คือว่าเป็นประโยชน์ทั้งหมดอย่างนั้นนะ เป็นประโยชน์ทั้งหมดเลยไม่มีอะไรเสียหาย ไม่ว่าหนุนข้างในไม่ว่าหนุนข้างนอก มันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะ จึงไม่มีอะไรขัดข้องอุบายของเรา นโยบายของเราที่คิดไว้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นว่าไม่มีที่ต้องติ ถึงจะว่าเปิดได้เลยว่างั้น แต่เรายังไม่ยังไม่เลยยังไม่เปิดได้เลยเราก็รอไปก่อนเรา แล้วก็เปิดได้เลย เพราะมันเป็นเรื่องของเราเองไม่มีอะไรขัดข้อง มันเป็นเรื่องของเราอัธยาศัยของเราบรรดาเรากับประชาชน ลูกศิษย์ลูกหาตลอดทั่วประเทศไทยเรามันเป็น เป็นเรื่องของเราเองโดยเฉพาะไม่ได้เกี่ยวกับ วงไหนวงไหนเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องของอัธยาศัย แล้วการทำนี้เราก็ไม่ได้ทำด้วยการบีบบังคับอะไรอะไรทั้งนั้น เป็นเป็นเรื่องว่าเปิดรับบริจาคเท่านั้นเองเพื่อชาติเท่านั้น มันก็เป็นเรียบร้อยไปเลยเป็นความราบรื่นอย่างนั้น เปิดนี่คิดว่าเปิดบัญชีนี่จะเปิดทางนี้นะ เราจะเปิดทางนี้เพราะเราจะเป็นเจ้าของบัญชีนี่นะ เปิดทางโน้นใครจะเป็นคนรับคนนั้นเราเป็นผู้รับผิดชอบบัญชีต้องอยู่ในในกำมือของเราทั้งนั้นเราเป็นคนชี้แจง เป็นคนสั่งคนเสียอะไร จะแยกจะแยะไปไหนไปไหนเป็นเรื่องเราสั่งเราสั่งเราสั่งเราจึงแน่ใจถ้าคนอื่นสั่งเราไม่แน่ใจคนอื่นเก็บเราไม่แน่ใจ ไม่ทราบเป็นยังไงมันทักเป็นอย่างนั้นหัวใจนี่ว่างั้นเถอะเออจะว่าเราเชื่อเราหรือไม่เชื่อเราก็แล้วแต่เถอะ <laughs> เราไม่เชื่อใครง่ายๆว่างั้นนะ ถ้าเราเลยสุดกำลังความสามารถของเราแล้วเอ้าว่างั้นเลยนะจมเรายอมจมไปเลย <laughs> ถ้าสุดกำลังความสามารถของเราแล้วนะแต่เวลานี้ยังไม่สุดเราจะต้องเอาเต็มกำลังความสามารถของเราได้ความพิจารณาระมัดระวังรักษาทุกด้านให้รอบคอบทุกด้าน เงินไทยทุกบาททุกสตางค์ของคนไทยทุกบาททุกสตางค์เพื่อชาติไทยมันจะไปทำลายไทยได้หรือมันต้องเสริมไทยสิ เพราะฉะนั้นจึงต้องระวังมากที่สุด มีท่านผู้ส่งเงินมาผู้ส่งธนาณัติส่งเช็คมาครับมีเยอะนะ เราก็ต้องส่งกลับคืนดังนี้เราถ้าพูดอะไรต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือเช็คเหล่านี้เขาบอกว่าเช็คเพื่อชาติเพื่อชาติ เราก็ต้องส่งเช็คกลับคืนแล้วชี้แจงเหตุผลให้ทราบไว้ก่อนให้รอไว้ก่อนเวลานี้เราจึงเช็คส่งเช็คกลับคืนมาให้รอไว้ก่อนเวลานี้ยังไม่ได้เปิดเปิดเพื่อเช็คเงินสดเราว่าเพื่อเงินสดเรายังไม่เปิดให้รอไว้ก่อนนะว่างั้นแล้วก็ส่งเช็คกลับคืนกลับคืนกลับคืนเยอะนะ อย่างนั้นแหละถ้ามันมันผิดประเภทแล้วเราก็ไม่เอา ต้องให้ใช้ตามประเภท เดี๋ยวนี้พอเปิดเงินสดแล้วที่นี่มาที่ไหนก็มาได้ล่ะที่นี่ไม่ว่าเช็คไม่ว่าอะไรมาได้ทั้งนั้น เมื่อเปิดแล้วอันนี้มันเช็คมาเช็ค เงินสดมา มันเพื่อเนี่ย เพื่อเข้าเข้าชาติเนี่ยนี่เรายังเรายังไม่ได้เปิดนี่เราก็ต้องให้รอไว้ก่อน แล้วส่งเช็คกลับคืนกลับคืนแล้วบอกมีข้อแม้ข้อแม้ไว้เสร็จเรียบร้อยบอกให้รอไว้ก่อนเมื่อเราเปิดมาแล้วจะ เรียนให้ทราบบอก ขณะนั้นก็ส่งมาละที่ต่อไป เอาวันนี้เอาคุยกันนั่นแหละนะมีอะไรเอาว่ามาทางนี้ เราขออย่างหนึ่งที่เรื่องอะไรถ้า ไม่ใช่เป็นเรื่อง เราเป็นคนสั่งคนเสียไม่ควรที่จะนำเรื่องของเราออกสุ่มสี่สุ่มห้านะ มันย้อนเข้ามาเสีย เมืองไทยเรานั่นแหละเสียเราด้วยไม่ดี คือดีอย่างนี้มันก็มีเรื่องแทรกเข้ามาไม่ดีก็เรื่องแทรก เรื่องแทรก คือเราพูดถึงเรื่องแง่ดีก็ดีมันก็มีเรื่องเสียเข้ามาในแง่ดี พอพูดเรื่องแง่ไม่ดีที่มันก็มีเรื่องเสียเข้ามาในแง่ไม่ดีคือมันแทรกมันแทรก มันคอยจะมาเอาเรื่องไปพูดพูดสุ่มสี่สุ่มห้านั่นน่ะมันเสียน่ะ นี่เราก็ได้แก้ข่าวอยู่ ข่าวมันไปแปลกๆต่างๆแล้วมันเป็นข่าวผลลบด้วย มันเป็นอย่างนั้นนะระวังระวังเพราะงั้นจึงฟังเสียงหลวงตาคนเดียวให้ว่างั้นเลย เอาหลวงตาสั่งไงแล้วหลวงตาเรียกว่าขึ้นเวทีพร้อมแล้วถ้าสั่งคำไหนเรียกว่าขึ้นเวทีขึ้นเวทีแล้วถ้ายังไม่สั่งอย่าด่วนเอาออกให้ฟังไปซะก่อนอย่างนี้คำปรารภนี่แล้วออกหนังสือพิมพ์ก็ออกไปได้แต่เป็นคำปรารภจะไม่เป็นคำสั่งเสียใช่ไหมล่ะ ใครจะออกก็ออกไปได้ธรรมดาก็เป็นคำปรารภเป็นคำพูดธรรมดาถ้าเป็นคำสั่งเสียแล้วก็เป็นอีกคำหนึ่งนะเขาเอาว่างั้นนี่เป็นคำสั่งเสียแล้วนี่เดี๋ยวนี้ยังไม่เป็นคำสั่งเสียนะเดี๋ยวนี้เป็นคำปรารภธรรมดาธรรมดา เขาเขาออกไปก็ออกไปไม่ว่าอะไรเพราะเราไม่บอกเราไม่เห็นว่าเป็นความเสียหายอะไรเอาที่นี้ให้พอนะนะไกลวันนี้เราจะไปธุระไกล จึงเร่งเร่งของเราเรามีธุระเราจะไปไกลที่สุดแบบนี้ มันจำเป็นที่ทำไม ไปโรงพยาบาลนั่นแหละไม่ใช่อะไรนะ งูเป็นห่วงมากของโรงพยาบาล เพราะเป็นโรง คนจนตรอกนี่นะคนจนตรอกเข้านั่นหมด เราจึงจ้องตั้งแต่จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากอันดับหนึ่งเลย มีอะไรอะไรทุ่มลงตรงนี้หมดเลยทุ่มลงโรงพยาบาลนะ ที่อื่นที่อื่นค่อยเป็นอันดับที่สองที่สามไปเช่นโรงร่ำโรงเรียนสถานสงเคราะห์ต่างๆอะไรนี่เป็นอันดับต่อไปแต่โรงพยาบาลเป็นอันดับหนึ่งเลย และเป็นแก่นอยู่ในนั้นด้วย เพราะงั้นเขาตัดเงินดงเงินเดือนตัดงบประมาณนี่เราถึงขู่ฟ่อฟ่อสิ มันมาตัดงบประมาณเงินมาตัดเงินเดือนเงินเดือนในโรงพยาบาลมีอย่างเรื่องต้องมาเพิ่มให้มันถึงถูกว่าสถานที่นี่คนจนตรอกทั่วประเทศไทยวิ่งเขานี่หมดนะมาทำไมจะต้องมาตัดของกันนี่หลวงตาบัวเป็นคนเสริมทำไมมาตัดหลวงตาบัวเท่ากับตัดคอหลวงตาบัวแหละว่าอย่างนี้ <laughs> เอาจริงๆมันเป็นจุดสำคัญนี่นะไม่ควรที่จะมาแตะต้องโรงพยาบาลควรจะมาเสริมได้ถูกเรียกมาตัดน้นตัดนี่ออกอย่างอื่นที่ ควรจะตัดมันมีอยู่นี่มาตัดทำไมที่ไม่ควรจะตัดนะโรงพยาบาลเป็นจุดสำคัญนี่นะใครก็เถอะ โรงพยาบาลเป็นจุดสำคัญนะสำหรับชีวิตของโลกว่าธรรมดาหรือว่าของโลกเลยที่ไหนไม่มีโรงพยาบาลมีหรือเสร็จแล้วนะ เออที่ให้พรให้พรแล้วไป ยะถาวาริวหาปุระสุขังภาลัง ว่าที่นี่ไปละ เราไปแล้วที่